สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะฟิล์มก็อยู่ที่โบสถ์หรือว่าเป็นวัดโรมันคาทอลิกนะคะ เป็นของศาสนาคริสต์ค่ะ ก็ด้านในนะคะก็คือแบบว่ามันเป็นแบบว่าทำพิธีได้จริง ๆนะคะ นี่เลย
แต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาปิดนะ
เขาเปิดเขาเปิดเที่ยงวันอาทิตย์เขาเปิดเที่ยง
ใช่วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวอีกฝั่งก่อน เพราะว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นชุมชนริมน้ำใช่ปะ
ใช่พี่ฟิล์ม
ไปเดินไปกันตรงโน้นเขาหลบอะไรกันเขาหลบแดด แต่ร้อนจริงนะแต่ว่าโบสถ์สวยมาก คือแบบเขาบอกว่าคนไทยไม่ได้สร้างนะเขาเป็นคนศาสนาคริสต์มาสร้าง สร้างไว้ที่ใจกลาง
เย้ก็คือกลุ่มที่จะพาเราเที่ยวใช่ไหม
จังหวัดจันทบุรี ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้คือเจ้าถิ่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้มีใครบ้างดีกว่าน้อง
น้ำมนต์ค่ะ
น้องน้ำมนต์นะ
ใน
แบมค่ะ
ครับ น้องแบมนะครับ น้องอะไรครับ
อิงค่ะ
น้องอิงเหรอครับ
แล้วก็เจ้าถิ่นอยู่นี่
ฮะเจ้าหมูสิเธอ
เจ้าถิ่นอยู่นี่ เจ้าถิ่น
เราจะไปไหนกันคะอ้าวงงเลย
ตลาดริมน้ำไปตลาดริมน้ำไปบูชาดาวหรือเปล่า วันนี้มีวันบูชาดาววันสุดท้ายกันนะ
วันอะไรนะครับ
วันนี้บูชาดาววันสุดท้ายที่จันทร์
ที่จันทร์
ที่วัดเขต
อ๋อ
วันสุดท้าย ร้อน โอ้ไม่นะ
แล้วข้ามไปฝั่งโน้นปุ๊บเขาจะล่มไหม
ไม่เหนื่อยหรอก ไม่รู้สิ
อ้าว
ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะคุณครูค่ะคุณครูคุณครูทำไมแห้งจังคะ จะผักค่ะ
วันนี้นะครับเรามาเที่ยวที่จันทร์นะครับ ก็มี
พ่ออยากนั่งเรือ
อะไรลูก
อ๋อมันไม่ใช่เรือลำ
ก็มีมัคคุเทศก์ตัวน้อยนะครับ น้องๆนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ เป็นน้อง เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ
เอฟ ซี ฟิล์มฟิลค่ะ
นี่นะครับ น่ารักมากจริงๆนะครับ
ให้แบบกราฟฟิล์มฟิลทุกคนค่ะ
สันจะ
มาถึงตรงไหนคะ อ้าวเนี่ยเขาเรียกว่า
สะพานนิรมนนี่ก็
ที่นี่จะมีอะไรบ้างพี่ฟิล์มมีหนึ่งวัดโบสถ์สองยี่สิบสองตองศูนย์อันนี้สถานที่ท่องเที่ยวร้านขนมใช่ไหม
ร้านหนมริมน้ำร้านเออใช่เป็นร้านอาหารที่ว่าเนี่ยเราเดินเข้ามาแล้วเราต้องเจอ
อ่าไปกันเอาน้องเขาหายกันหมดแล้วอะ
เขาเลี้ยวไปไหนกัน
ฮะ
เขาหายไปไหนกันนะพ่อ
จริงๆอยากบอกว่าเนี่ยน้องๆที่นี่นะครับน่ารักจริงๆนะครับน้องๆใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ใช่ค่ะ
มีน้องสองสามคนอีกน้องคนเล็กชื่ออะไรนะน้ำมนต์คนที่สอง
น้ำมนต์ แบม
คนที่สาม
อิง
น้องอิงนะครับ
แล้วก็มีพี่อีกคนนึงชื่อว่าบีม
พี่บีมด้วยนะครับ
อุ้ย
จะกินตกใจ
อ่ะ <laughs> ที่นี่ก็เหมือนตลาดน้ำนะพี่เนาะคล้ายๆนะบรรยากาศคล้ายๆนะครับ
แต่ว่าเราซื้อของฝาก
เมื่อก่อนมันจะเป็นตลาดนะแล้วมีอยู่ช่วงหลังไปเนี้ยมันจะไฟไฟไหม้หมดเลย
อันนี้อร่อย ครับอันนี้ต้องขากลับถ้าบอกอร่อยถ้าหิ้วไปเดี๋ยวหนัก
ปรากฏว่าซื้อไป
อ๋อไฟไหม้เขาเลยไอ้นี่
ใช่
เราขอ
แต่ส่วนนี้ยังไม่โดนไฟไหม้
เออไปฝากเธอแล้ววันนี้ แต่ว่าแต่ไม่
เฮ้ยร้าน
แล้วของ
ร้านน้ำร้านหนมบรินิต้า
โปสการ์ดก็มีนะพี่ฟิล์มมีโปสการ์ดสวยๆนะ
อ๋อนี่ไงที่เราเดินมาเมื่อกี้ไง
ใช่
ภาพ
ที่นี่เป็นร้านโปสการ์ดนะครับ ของชำร่วยใช่ไหมพี่ฟิล์ม
โปสการ์ด เอาป้าย
ไอ้ว้าย
น้ำมนต์ไม่เกาะเดี๋ยวพัง
เออสวยเนาะมีพิกาจูแดงด้วย เฮ้ย ก็ถาม
จ๊ะ
น้ำมนต์ไหนไหนไหน
สนุกไหมลูกมาเที่ยวนี่สนุกไหม
ไหนสวัสดีรายการนี้คะสวัสดีสวัสดีหันไปสวัสดีกล้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ไหนพาพาเที่ยวหน่อยค่ะพูดหน่อยพูดหน่อย
อยู่หน้ากล้องกับตัวจริงไม่เห็นเหมือนกันเลยอ่ะ
ตอนนี้ละ ไหนพูดสิ อ้าว กลายเป็นเด็กเรียบร้อยเฉยเลย มานี่รถ
ก็ตอนนั้นก็
รถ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  พี่ฟิล์มเจออะไรอีกแล้ว
เจอโปสการ์ดสวยมากมันเป็นภาพที่เราเดินผ่านไปเมื่อกี้
เนี่ยนะที่เนี่ยนะ ค่ะค่ะ ยังไงล่ะน้องไม่ไหวแล้วเหรอ
หนึ่งสองฮึบ
เออไป
ดีนะน้องตัว
เฮ้ย แล้วจริงๆแล้วที่นี่มีอะไรแนะนำบ้างครับ
มีแต่ของกินค่ะ
มีแต่ของกิน
<laughs> หนูแนะนำของกินไง
อ๋อส้น
เพราะหนูชอบกินไง
อันนี้เป็นโปสการ์ด
อ่าอี
<laughs> น้องไม่ไหวแล้ว
อันเนี้ยถ้าสมมติเอาไว้ตรงหัวนอนอะจะทำให้เราฝันดี
ใช่เปล่า
มันเรียกว่าอะไรดีมดีมนั่นแหละ มันเป็น
อาตาข่ายดักฝัน
ที่บ้านพี่ก็มี
ใช่ อันนี้จะเป็นโปสการ์ดอีกแล้วนะครับ
เงินได้ค่ะ
เอาดิ เอาดิลูก ซื้อกลับไว้เป็นที่ระลึกเหรอ
อยากได้โปสการ์ด
โอ้ไม่ใช่ ตอนนั้นเพื่อนอะไปที่อะไร กัมพูชาแล้วเพื่อนเอาของฝากมาให้
เหรอ
จะเอาคืน
อ๋อได้ได้
เนี่ยน้ำมนต์ก็ซื้อแล้วน้ำมนต์ก็ส่งโปสการ์ดไปให้พี่เขา
เออใช่
นี่จะส่งไปให้จอย
กับเมื่อกี้ปิดครับผมเดี๋ยวจะแวะไปเปิดเที่ยงครับวันนี้
เปิดเที่ยงนะ
ใช่ฮะ
เช้าเปิดแปดโมง
เมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อเช้าเขามีพิธี
แปดโมงมีพิธี
เอาไปให้เพื่อน
พี่ฟิล์มได้อะไรไหม
ได้เป็นโปสการ์ดค่ะ
เหมือนกัน อันนี้จะส่งมาให้คนที่อยู่แคนาดา
จ้า
นั่นคืออะไรอ่ะ
เขาชื่อว่าจอย
น่าอะไรคะ
อะไรอ่ะ
สวย
มันคืออะไรอ่ะ
ดูสิ
เป็นพวงกุญแจข้างในเป็นดอกไม้แห้ง
พวงกุญแจ พวงกุญแจแม่
พวงกุญแจแม่
พี่ฟิล์ม
หนูเอาเป็นอันนี้
น้องน้องได้ยัง
พี่ฟิวอะ
อะไรคะ น้องน้องอะไรนะครับ เออน้องอิง น้องอิงไม่เอาเหรอลูก ไม่เอานะด่า
เดี๋ยวเราค่อยขี่รถกลับมาเพราะบ้านอยู่แถวนี้
อ๋อบ้านอยู่แถวนี้
บ้านอยู่
ครับพี่
อ้าวระวังรถ
ระวังรถระวังรถลูก
อยากไปร้านขายปลา
น้องฟิวได้อะไรแล้วคะ
นี่
โปสการ์ดนะคะ
ของน้องฟิวจะไม่ส่งนะคะ อันนี้ก็กาทิ้งกากาบาทไป กากบาท
ไป
จับหัว
อ๋อจับ
จับหัว
แบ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 
จับไหล่
แบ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 
เหมือนมีที่เท้าไหมล่ะ
เป็นไงพี่ฟิล์มสมาชิกของเราตอนนี้นะครับมัคคุเทศก์ของเรา ก็อิ่มแล้วก็จะนอนแล้วนะครับไม่ไหวแล้วนะครับ
นอนไง
สงสัยจะหลับจริงให้น้องหนุนตักหน่อยลูกน้องไม่ไหวละ โอ้ยน่าสงสารนะ
เอาเท้ามาไขว้เลยเอาเท้ามาไขว้เอาเท้ามาไขว้
เออ อ่ะช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไม่ไหวจะลำบากเอา <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> อิ่มจัด
หมดหรือยังลูก
ไม่ช็อกโกแลตแล้วหนูกินสตรอเบอรี่ไปหมดแล้ว
น้ำมันสองออย ตอนนี้นะคะฟิล์มฟิลนะคะ แล้วก็น้องอีกเยอะๆเยอะแยะนี่ ก็ทานขนมหวานไปแล้วนะ ก็จะเป็น
เพิ่มพลังใช่ไหม
อ่าใช่ที่อุ้ยชน
เพิ่มพลัง แล้วก็
ที่ร้านสวิตมูน ต่อไปเราก็จะไปที่โบสถ์ใช่ไหมโบสถ์วัด โรมันคาทอลิก
โรมัน ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะนี่ยังมีเลย
ใช่ค่ะ
มามาพี present หน่อยอะเราจะไปไหนกัน
ที่นี่ที่นี่มีอะไรให้เที่ยวบ้างคะ
พูดก่อนพูดก่อน
ถ้ามีเวลาแล้วจะพาไปเที่ยวทั่วจันทร์
พูดก่อน
ที่ไหนนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีถ้าสมมติจะกลับกันแล้วไม่ใช่
นี่
ถ้ามีเวลาอยากจะพาไปเที่ยวทั่วจันทร์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าแม่จะมาตอนที่มีทุเรียนกับเงาะกับมังคุด
อ๋อ ไม่ไม่ค่ะเดียว
ไม่เอาทุเรียน
ไม่เอาซื้อเลยน้องไม่ยอม
เอาครับ
ไหนไหนแนะนำก่อนแนะนำที่นี่มีอะไรบ้าง
ที่นี่มีผลไม้ไทยพันธุ์ดีอัญมณีมากเหลือ
ใช่
มีเสือทะเล สมบูรณ์ธรรมชาติ
เอาล่ะตอนนี้นะครับเราก็ทานอาหารกันเรียบร้อยนะทานขนมนะเพิ่มพลังแล้วจ้ะพี่ฟิล์มเดี๋ยวเราจะกลับไปที่โบสถ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ตอนนี้คือโบสถ์เขาเปิดเที่ยงใช่ไหมตอนนี้สิบเอ็ดโมงสิบสี่
ใช่ ใช้เวลาเดินอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
อันนี้นี่เอาพี่เอาพูดก่อนไปกันเลยพูดใหม่พูดใหม่
อ่ะ
ไปกันเลย
เย
เย่ไปกัน
เราจะกระโดด
้
เดี๋ยวต้องไปซื้อของฝาก
เรามายังกับกลุ่มทัวร์เลยนะเนี่ย
ต้องไปซื้อของฝากด้วยนะ
เหมือนทัวร์จีนเลยงองแงงมากเลย
ไอติมจะรั่ว ด้วย
ในนี้มันมีอะไรหรอ
ต้องเข้าไปดูอ่ะพี่ฟิล์ม อันนี้เป็นเหมือนที่ถ่ายภาพหรือเปล่า ใช่ไหม จับน้องไว้ด้วย จัดไป จัด ไอติม ตัวเล็ก กินดิโอ้โห อย่าให้เสียใจอย่าให้เสียใจ เดี๋ยวเสีย เดี๋ยวเสียใจ ครับ เสียเสียใจไม่ได้เดี๋ยวเรื่องใหญ่ ครับ กินตลอดทางแก๊งนี้ ก่อนจะมาทำคลิปน้ำหนักคนนึงไม่เท่าไหร่แล้วมาทำคลิปนี่โอ้โหขึ้นกันบุ๊บบ๊อบเลย <laughs> ชิมทุกร้าน <laughs> อร่อยทุกที่
ถ่ายไหมถ่ายรูปไหมคะ
อ้าวดูดูดิไอติมก็ถ่าย
ทำไมหนูผิดอะไร
ฮะ
หนูจะถ่ายไม่ได้ใช่ไหม
ได้ก็ไม่ได้ก็แค่บอกว่าดูดิไอติมก็ถ่ายมันละลายคำ
ไม่เป็นไอติมจังหวัดจันทบุรี
อ๋อมันไม่เหมือนไอติมแถวบ้านเราเออเออ
ว่าเรามันไอติมวอเนเล่
เออ
จังหวัดนึงมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
คำขวัญเมืองจันทร์คืออะไรคะจำไม่ได้
ลือเรื่องเมืองผลไม้พริกไทยพันธุ์ดีอัญมณีมากเหลือเสือจันทบูรณ์สมบูรณ์ธรรมชาติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี
โอ้โห
สำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มกับฟิวแล้วก็น้องๆนะคะก็ได้มาเที่ยวที่ตลาดริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะก็สนุกมากเลยนะคะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
ไปเลย